สวัสดีครับ มาเที่ยวงานลอยกระทงวัดอ้อมใหญ่นะครับ ปีนี้คนเยอะมากครับ
ตรงนี้เก็บแค่หกสิบนะคะได้หกล้านค่ะงวดนี้
พอรถแล้ว
คะ เฮ้ยเราต้องลุ้นค่ะเราต้องลุ้นขึ้นอยู่กับว่าลอยกับใครค่ะเอาเป็นว่าอย่างนั้นดีกว่า โอเคนะ มาค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะหล่อๆปังๆนะคะ อันนี้ลูกค้า รับอันไหนดีคะเลือกได้เลยค่ะ หกสิบทุกอันนะคะอันนี้รอพี่รอรอรอไหมคะ
ขอเป็นบอดี้
ได้ค่ะ
ยอมตายแทบบาทของน้องคนดี ไม่อยาก
ได้ค่ะสี่สิบนะคะน้องขอสี่สิบค่ะ
ลำวงย้อนยุควันนี้
เลือกเลยค่ะแฟนรักแฟนหลงนะคะมาเอฟกระทงวัดนะคะ
สาวลำวงเขาก็มา
จ่ายหกสิบตรงนี้รับหกล้านงวดนี้เลยนะคะรายได้เข้าวัดค่ะ เราคือคนรวยนะคะ และเราคือคนสวยกันค่ะ มาค่ะรายได้ทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดนะคะร่วมกันทำบุญเนาะ ค่ะจ่ายหกสิบตรงนี้ จ่ายหกสิบตรงนี้รับหกล้านนะคะในอีกไม่กี่วันนี้แน่นอน
นะกระทงการกุศล
มาค่ะหกสิบบาทนะคะถือว่าร่วมกันทำบุญนะคะ
เอาอันเดียวพ่อ ลอยน้ำกันเหรอ
จุดประสงค์หลักของเราคือร่วมกันทำบุญ
จังบ่
เฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณค่ะ หกสิบบาทนะคะสองอันเนาะได้ค่ะ เลยค่ะเลือกได้เลยค่ะ หกสิบบาทนะคะรายได้เข้าวัดทุกบาททุกสตางค์นะคะ
ไหว้พระก่อนนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ กระทงวัดนะคะเลือกได้เลยค่ะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะตอนนี้หกสิบบาทนะคะรับหกล้าน มาค่ะเราทำบุญกับวัดแล้วนะคะ ทำบุญกับหลวงพ่อ
กระทงการกุศลนะครับ
นะคะกระทงการกุศลของวัดอ้อมใหญ่นะคะรายได้ทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดค่ะ มาค่ะมาเลือกกันได้เลยนะคะ มีอะไรเลือกคะ เอฟ
เอาเดียวกับพ่อเนาะ ลอยน้ำกัน เออนี่สวย เงินใส่บาทด้วยนะเดี๋ยวแต่เขาจะให้ดอก
บาทละหกสิบเพิ่นบอกว่าได้ยินเพิ่นบาท
อ้าว <laughs> คือว่ากระทงการกุศลจัน
ตายห่า โอ้ไม่
คนหลายครับพี่น้อง
เราผลบุญแน่นอนค่ะหกสิบบาทค่ะ กระทงวัดนะคะ กระทงการกุศลของเรานะคะ สวยและใจดีมากค่ะเรา
เอา
มาค่ะ
เดี๋ยวไปเนี่ย
เดินตรงมาได้นะคะ ไปขอบคุณค่ะ เดินตรงมาได้เลยนะคะตอนนี้
เอาถือเอา
หมดแล้วนะคะ
ระวังตกคลอง
แม่ล่ะแม่มันอยู่ไหนอ่ะ
เราจะไปที่ท่าน้ำ วัดอ้อมใหญ่ คือเงียบแท้ อัน ลำวงย้อนยุคอยู่หม้องใดนี่ เห็นแต่มาลงรถ
เราก็เดินเดินไปตรงนู้นแล้วก็เจอ
เอาไปด้วยไหมเอาติดไปไหมเผื่อหิว ใช่ไงคนก็เริ่มแห่มาตรงนี้หมด
ได้จัดเอาไว้ สถานที่สำหรับลอยกระทงปีนี้อาจจะแปลกกว่าที่อื่น เพราะเราจะทำระบบของการลอยโดยใช้รางน้ำ เพื่อเป็นการปล่อยกระทงไหลลงไป และอีกจุดหนึ่งก็เป็นการใช้ชักลอก ใช้ชักลอกในการปล่อย เพราะทางวัดของเราจะไม่ให้ท่านได้ลงไปลอยเหมือนเช่นที่อื่นๆ เนื่องจากว่าการสร้างสะพานของเรา เสร็จเรียบร้อย ใช้วิธีการ
ไอ้นิว ไปยังเดียวนี่ ไปเซฟฟี่เจ้าของ โอ้ยคนมา มีคอนเสิร์ตก็จะคักเลยนี่
โอ้ยก็กว่าคน ตาย้ำบาทเนี่ยทานตรงของปลา สี่สิบไปแล้ว
เอาจุดตะแคงกันตะแคงกันได้หรอก ตะแคงทูบไป นั่นในล่างเขาปล่อยอยู่นั่นน่ะ คนจะอะไรอยู่คน อธิษฐานก่อน
ขอกราบเรียนเชิญได้นะครับผม หรือว่าท่านใดยังไม่อยากลอยนะครับนะก็
โทษ
ก่อนได้
อธิษฐาน
วัดอ้อมใหญ่นี้ มีไฮไลท์สวยๆนะครับหรือใครอยากจะไปถ่ายกับแบ็คกราวด์นะครับ นะครับจากซอยกันพันมหาเสน่ห์นะครับ นะครับวันนี้เป็นวันดีนะครับใครอยากได้น้ำพระพุทธมนต์มหาเสน่ห์ต้องรอนะครับ นาฬิกาเก้านาทีนะ
ไป
เราจะมี ทำพิธีในการ บูชา นะครับ
อุ้ยไม่พอ โอ้ยไม่บอดว่ะ เอาคนจับเอาจับ
ไปไกลเลยไปไกลกูโมเลย
ดีว่ะ
ไป
นะครับ ในวันนี้ก็ นะครับจะมี พิธีการนะครับ